ฮะ Spieli. Mami Spieli kaufen, Papi Spieli kaufen. Yeah. ฮะ เอาจะเล่นตัวไหนตัวใหญ่หรือตัวเล็ก หนูจะเล่นตัวใหญ่หรือตัวเล็กคะ โอ้ เอมี่เล่นตัวเล็กนะคะ ฮะ เอดา เอดา Wo ist Spieli wo? Wo ist Ente? Wo ist Spieli? ฮะ Wo ist Spieli? ฮะ Kommกับ Spieli หรอแล้ว Mami gibt Spieli. Mami gibt Spieli. โอดโอดเอา Spieli. Ja, ja. Ja, Leute, der Spieli. Ente. โอ้พี่เอมี่เอาตัวใหญ่เลย ตัวบักเอฟเลย น้องเอด้าตัวเล็ก น้องเอด้าตัวเล็ก Ja, oh, Mami, wie will ich Mami gehen? Will ich Mami gehen? Will ich Mami gehen? ฮะ เอา wo ist Amy? เอมี่ เอมี่วินตัวใหญ่ไหม เอมี่วินตัวใหญ่ไหม ระวังตกเตียงนะมันจะตกเตียงนะเด้อ มามี่ซอยไม่ทันเด้อเด้อซอยไม่ทันเด้อหืมฮะ เอาญาติกันมาในตัวใหญ่จะอยู่ได้ จะมีชีวิตได้อยู่กี่วัน มาเบิ่งว่าจะมีชีวิตอยู่ได้จักมือ อุตส่าห์สั่ง import มาตั้งแต่ประเทศจีนพุ่นน่ะ มาตั้งแต่จีนแดงพุ่น <laughs> หืมหืมเอ้าเอ้าเอ้าอากาโฮล่ะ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 เอดาเอดา Du Mami bring. Du Mami bring. Ja, du Mami bring. Ich du Mami bring. เอ้าใคร Mami เกนิก Mami เกฮะนิก Mami เกนิก Mami เกฮะฮะนิก Mami เกอ้าวเอาละบัดนี้เห็นน้องเล่นก็อยากญาติน้องแล้วบัดนี้โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยของตัวเองไม่เล่นเด้ของตัวเองไม่เล่นเด้เอมี่น่ะ ของตัวเองตัวใหญ่ตอนแรกจองตัวใหญ่แล้วไม่เล่นเด้เอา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 หืมใครเอาตัวใหญ่ อ้าวเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วโอ้ยอย่ากัดกันอย่ากัดกันเหรอเอาเอา du Mami bring komm du Mami bring komm Mami bring komm เอา du Mami bring komm โอ้ยมันสิตกเตียงอย่ามานั่งมินอะไรลูก มามีซอยว่าท่านได้ก่อนหงายหลังตึมลงหันหืมมามีช่วยไม่ทันนะคะหงายหลังตึมเลยคือเจ็บคิงเลยนะ ช่วยไม่ทัน เอาตัวใหญ่ๆ คือบ่มีผู้ใดสนใจหั้นบาดโซ อุตส่าห์บินข้ามประเทศมา ไม่มีใครสนใจหนูเลย ตัวใหญ่ๆ นะ เล่นแต่ตัวเล็กๆ เอา แย่งกัน เอา แย่งกัน เอา จะมีชีวิตรอดได้กี่วัน เอดา ไหน มันสิตก โอ้ย นั่น เห็นบ่ มันสิตก มันสิตก เอดา เอดา ฟุย เอมี่ ฟุย Lieb miteinander. Liebe meiteri. เล่นคนละตัว อย่าแย่งกัน เล่นคนละตัว เห็นบ่ เอมี่ก็คือเก่า ชอบแย่งอะไร เดี๋ยวมันสิเดียหลังตกอยู่นี่ มันสิตกอยู่นี่ ตกอยู่นี่ ปล่อยมันตกจะบ่เหรอ ดอกต้นๆ นี่โชะ ดอกต้นๆ นี่โชะ ดอกต้นๆ นี่ให้มามี ปล่อยตกเตียงบ่นี่โชะ มามึนแท้นี่โชะ เอา เอมี่ ได้ เอ spielen. โอ้ hat Kara, hast meiteri Kara. Liebe miteinander. Liebe miteinander, gell? Nicht beißen miteinander. ห้ามกัดกัน ท่านโดนลิ้นท่านกัน กัดกัน เอ้า Lieb miteinander. Nein, liebe Eda. Eda, Eda, Emi. Pfui. Liebe miteinander. Pfui. Spielen, aber nicht beißen. เล่นกันแต่อย่ากัดกัน ให้รักกัน เข้าใจไหม ไหน เอาตัวใหญ่ๆ ใครเอาตัวใหญ่ไหม ใครจะเอาตัวใหญ่ไหม ฮะ ใครจะเอาตัวใหญ่ เอาคนละตัวไป ไม่ต้องแย่งกัน มีสองตัว เอา อีนี่แม่สู อีใหญ่ๆ นี่สู เปลี่ยนแล้วบัดนี้ เปลี่ยนมาแย่งตัวใหญ่กับน้องแล้วเด้บัดนี้ Liebe miteinander. Nein, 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 Emi, Eda. Liebe miteinander. อ่ะ ตัว ตัว Nein, Eda, Eda. Emi, tu nicht so liegen, tu <laughs> aufstehen. โอ้ย นั่นบ่ โอ้ คนละนาย บ่อึดบ่อยากญาติกันกัดกัน หม่ามี้บอกว่าให้รักกัน ให้เล่นด้วยกัน ไม่ทะเลาะกัน Lieb miteinander, ฮะ Amy lieb Ada, Ada lieb Amy. Miteinander spielen. Nein. Nein. Lieb miteinander. Lieb miteinander. เอา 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 โอ้ย เอา เอา มันสิตกแต่อีนี่ก็ได้ มันเก่งมากนี่ เก่ง แน่ Nein, lieb miteinander. Ada, pfui. Nein, Ada, pfui. โต โต โอ้ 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 ขออนุญาตแยกไปเป็นกรรมการ มันจะตกเตียง Pfui. เฮ้ย ขอเป็นกรรมการก่อน